สวัสดีค่ะ หมอแป้งแพทย์แผนไทยพิรมนการกุวิทิจากคลินิกการแพทย์แผนไทยเบญจอโรคยานะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเภสัชกรรมไทยกันนะคะ การเรียนเภสัชกรรมไทยนะคะนะเวลาเรานึกถึงแล้วเราหยิบสมุนไพรขึ้นมา1ตัวนะคะ เราจะต้องรู้นะคะว่าสมุนไพรตัวนี้นะคะนะหนึ่งมีสรรพคุณอะไรนะคะ แต่ละส่วนนะคะสรรพคุณอะไรนะสรรพคุณมันก็จะเชื่อมกับรสยานะคะ พอเราทราบรสยานะคะ เราก็จะรู้นะคะว่าสรรพคุณของสมุนไพรนี้คืออะไรนะคะ นะถัดมานะคะ เวลาเราดูสมุนไพรหนึ่งตัวนะคะ เวลาเราสอบทั้งทฤษฎีทั้งสอบปฏิบัตินะคะ เราจะต้องเชื่อมตัวสมุนไพรให้ได้นะคะนะอย่างเช่นสมุนไพรตัวนี้นะคะ มีสรรพคุณอะไรนะคะรสยาเป็นยังไงนะคะ อยู่ในยา9รสหรือไม่นะคะ อยู่ในน้ำกระสายยาใดสรรพคุณแก้อะไรนะคะ ของน้ำกระสายยานั้นนะคะ อยู่ในยาสามัญประจำบ้านหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็น ตัวยาใหญ่ๆในตัวยาสามัญประจำบ้านนะคะ เราก็จะต้องจำส่วนปริมาณที่สำคัญให้ได้นะคะนะแล้วก็อยู่ในสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานหรือเปล่านะคะนะถ้าอยู่นะคะสรรพคุณในสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานนะคะ บางทีมันจะมีคำที่เป็นของเขาเองนะคะ ยกตัวอย่างนะคะคำว่าขับปัสสาวะจะไม่มีในสสม.หรือสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานนะคะ จะใช้คำว่าแก้ขัดเบาแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้นะคะ ว่าสสม.ใช้ส่วนใดนะคะ ใช้แก้อะไรนะคะ ใช้ปริมาณเท่าไหร่นะคะ ทีนี้สมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานนะคะ หรือว่าสสม.นะคะ เราควรจะต้องรู้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรที่อยู่ตามบ้านตามครัวเรือนนะคะ เราสามารถเอามาใช้เดี่ยวในการปฐมพยาบาลตัวเองเบื้องต้นก็ได้นะคะ ถ้าข้อมูลเพิ่มเติม ถ้าข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในหนังสือสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานนะคะ เขียนโดยหมอพิรมนแล้วก็คณะนะคะ ทีมคณาจารย์ของคลินิกการแพทย์แผนไทยเบญจอโรคยานะคะ ก็จะทำมีรูปภาพให้ดูแล้วก็มีวิธีใช้นะคะ แล้วก็มีสรุปย่อนะคะ แล้วก็ในด้านหลังหนังสือก็จะมีเป็นข้อสอบนะคะ เผื่อใครใช้ในการเตรียมตัวสอบเภสัชกรรมไทยนะคะ นะ ช่องทางนะคะก็สามารถดูได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือว่าติดต่อมาทางเพจ ติวเตรียมสอบแพทย์แผนไทยก็ได้นะคะ Thai Medicine Tutor นะคะนะอาจจะ request นะคะว่าอยากได้ลายเซ็นนะคะจากทีมคณาจารย์ผู้เขียนนะคะ เดี๋ยวจะเซ็นแล้วก็จะส่งไปให้นะคะ อันนี้เป็นให้เป็นพิเศษจะได้เป็นกำลังใจในการสอบนะคะ ทีนี้เราดูสมุนไพรนะคะว่าอยู่ในน้ำกระสายยาใด อยู่ในยาสามัญประจำบ้านใด อยู่ในสสม.หรือไม่นะคะ เราก็ต้องดูว่าเป็นตัวยาอันตรายหรือเปล่า ต้องมีการสตุประสะค่าฤทธิ์หรือไม่ ถ้ามีจะต้องทำด้วยกรรมวิธีใดนะคะ อยู่ในยา9รสหรือไม่นะคะ แล้วก็อยู่ในพิกัดยาใดนะคะนะตรงนี้สำคัญนะคะ เราจะได้เชื่อมได้นะคะ ก็ฝาก การเตรียมตัวในการสอบเภสัชกรรมไทยนะคะ เอาไว้เท่านี้นะคะนะใช้ได้ทั้งทฤษฎีนะคะ ทฤษฎีก็จะเป็นคำถามมานะคะ ว่าสมุนไพรในข้อใดมีสรรพคุณแก้นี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 ้แล้วก็ให้มา5ช้อยนะคะ นะหรือสมุนไพรใดมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรนะคะนะมีสรรพคุณเสมอกับอะไรแบบนี้นะคะนะเขาก็จะถามประมาณนี้นะคะ ส่วนสอบปฏิบัตินะคะเขาอาจจะมีสมุนไพรจริงมาให้เราดูนะคะ แล้วก็ถามนะคะว่าอันนี้ชื่ออะไรนะคะสรรพคุณอะไรนะคะ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่าอะไรอยู่ในพิกัดยาใดนะคะ หรือมีการจัดตำรับพิกัดมาแล้วก็ถามว่าขาดสมุนไพรใดไปนะคะ หรือว่ามียาสามัญประจำบ้านมาให้เราดูนะคะ แล้วก็ถามว่า มีตัวยานี้อยู่ในยาสามัญประจำบ้านหรือเปล่านะคะ หรือเขาก็อาจจะเอาภาพโชว์ขึ้นสไลด์นะคะ แล้วก็ถามเรานะคะว่าเป็นสมุนไพรใดนะคะ มีวิธีสตุประสะค่าฤทธิ์อย่างไรอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมรอบด้านนะคะ เพราะฉะนั้นในคอร์สเรียนเภสัชกรรมไทยนะคะ หมอก็จะเอาทุกอย่างที่รอบด้านเกี่ยวกับเภสัชกรรมไทยนะคะ เชื่อมโยงข้อมูลไว้ให้ทั้งหมดนะคะ เพื่อให้เตรียมพร้อมนะคะ ในการสอบนะคะ ทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ แล้วก็คุณหมอนะคะ สามารถเอากรรมวิธีนะคะ ในการปรุงยาทำยานะคะนะหรือว่าการเลือกสมุนไพรนะคะ เอาไปใช้จริงในการปฏิบัติงานเวลาเปิดร้านยาทำโรงงานยา หรือว่าเปิดคลินิก หรือเปิดโรงพยาบาลนะคะนะก็ได้นะคะ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จากข้อมูลตรงนี้ที่หมอทำมาเตรียมสอนนะคะ หมอใช้เวลารวบรวมข้อมูลทั้งหมด 5 ปีนะคะ ด้วยความตั้งใจนะคะ ในการแบบทุ่มเทนะคะ อยากให้ทุกคนสอบผ่านนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ